สวนทุเรียนนะครับ ราคาถือว่าถูกครับท่านผู้ชมครับ ติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะครับ ดูวิวครับ พร้อมให้ผลผลิตแล้วนะครับ ราคานี้หายากแล้วนะครับหกไร่โฉนดครุฑแดงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ นี่ครับที่ติดถนนลาดยาง ราคานี้หายากจริงๆครับท่านผู้ชมครับห้วยน้ำเขียวเขาเจ็กนะครับ ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทุเรียนหมอนทอง หนึ่งร้อยหกสิบต้นนะครับให้ผลผลิตแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ มีบ่อบาดาลบ่อพักน้ำห้องน้ำไฟฟ้า ทุเรียนมีสามช่วงอายุนะครับ นี่ครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านฟรีโอนนะครับ จุดเด่นอยู่ที่ทำเลครับท่านผู้ชมครับแปลงนี้ครับ ติดถนนยาวๆนะครับการเดินทางสะดวก อสอบถามรายละเอียดได้นะครับท่านผู้ชมครับใครหาอยู่นะครับอำเภอแกลงระยองตำบลสองสลึงนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับพูดคุยกันได้ครับ เข้ามาชมเพลินๆก็กราบขอบพระคุณแล้วครับ ฝากขายก็ยินดีรับใช้นะครับสวัสดีครับผม